สวัสดีค่ะ พบกันที่ 11 12 นะคะ เรามาดูรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถยอดนิยมของ Toyota Fortuner ตัวนี้นะคะจะเป็นบอดี้ผลิต 20 จดทะเบียนปี 21 เป็น 2.4 V นะคะ ตัวนี้มัน minor change แล้วนะคะ จะมีไฟ light นะคะ แล้วก็ไฟ LED ไฟตัดหมอกมีนะคะ ตัวนี้ตัวคือ minor change แล้ว มันจะมีดิสหน้ากับดิสหลังนะคะของตัวรถ เลขไมล์มาน้อยมากเลย เพราะว่าตัวรถอ่ะเจ้าของแทบจะไม่ค่อยได้ใช้สภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ สีขาว ภายในจะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ สามารถ เล่นเกียร์มือได้shift มือนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เกียร์ตัวนี้ เกียร์ตัวนี้จะเป็น 6 speed แล้วนะคะ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 50,000 รายละเอียดจอก็คือเป็นจอ minor change แล้วคือจอก็จะเปลี่ยนมาแล้วนะคะ จอค่อนข้างจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ คอนโซลก็ไม่มีช้ำเลย ก็คือรถสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ภายในค่อนข้างจะสะอาด อันนี้เขาก็เปิดได้ปกตินะคะ อันนี้ ก็ไม่มีเด็กเล็กนะคะ book service มีอะไรรถเข้าศูนย์ตามระยะเลยนะคะคันนี้ book service คู่มือมีหมดนะคะ แล้วก็แอร์ของ Toyota Fortuner ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลอยู่แล้วนะคะ ปรับอุณหภูมิข้างหลังได้นะคะ ปรับได้เนาะ ตัวนี้ เกียร์ก็คือไม่มีช้ำเลยหัวเกียร์นะคะ แล้วก็การใช้งานของตัวเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ก็บังคับได้เครื่องเสียง แล้วก็ปรับตัวหน้าจอหน้าจอก็จะเป็นกราฟิกสวยๆเลยนะคะ ของโตโยต้านะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้เลย นะ ปรับการสิ้นเปลืองของน้ำมัน แล้วก็การความเร็วของตัวรถสามารถบังคับจากพวงมาลัยตัวนี้ได้เลยนะคะ shift มือ เบาะนะคะ เบาะตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ไฟฟ้าคู่หน้าเลย แผงประตูค่อนข้างจะสะอาดนะคะ อันนี้กิ๊บกิ๊บเลยเหมือนสภาพป้ายแดงเลยไมล์น้อยด้วยนะคะ แผงประตูตะเข็บน็อตนะคะ ไม่มีขยับนะคะ ดูได้เลย ดูได้เลยนะคะ ภายในก็สะอาด รถยังใหม่อยู่ คันนี้เราได้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย แผงประตูก็จะมีดีไซน์ของ Toyota Fortuner นะคะ ก็จะมีโลโก้นะคะ ภายในสะอาด หลังคาสะอาด แล้วก็ตัวนี้จะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แต่ตัวนี้จะเป็น minor change นะคะ change ไฟฟ้าก็จะเปิดงี้ นะคะ น็อตเนิร์ดตะเข็บเดิมหมดทุกอย่าง ภายในสะอาด แอร์ถึงนะคะ แอร์ถึงข้างหลังสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้จากข้างหลังได้เลย จะเป็นปรับหรือจะเป็นออโต้ก็ได้นะคะ เป็นรถ ยอดนิยมมากี่คันกี่รุ่นก็ไปหมดทั้งปีเก่าปีใหม่ไปได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้น็อตเดิมหมด ไม่รู้จะติตรงไหนคือสภาพเหมือนป้ายแดงเลยคันนี้ นะคะดูก่อนเลย ตัวรถนะคะ ตัวรถปีใหม่นะคะ ปีใหม่ดอกเบี้ยถูกนะคะ ตอนนี้การจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยาก ตอนนี้ราคาตัว Toyota Fortuner นะคะ ปี 2020 จดทะเบียน 21 ตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.49 นะคะ เงื่อนไขของลูกค้าก็คือลูกค้าประวัติดีเครดิตดี เริ่มต้นดาวน์ 0% ได้เลยนะคะ ตัวรถ สภาพเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลย แล้วคือ warranty ศูนย์ยังอยู่ รับประกันนะคะ ตัวนี้รับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ รถเข้าศูนย์ตามระยะเลยนะคะ ยางของโตต้านะคะ เดิมๆของเขาที่ติดมาจากรถนะคะ มีทั้งดิสหน้าดิสหลังนะคะ ตัวนี้ นะคะยางติดมาจากศูนย์เลย Bridgestone นะคะ ตัวนี้ ขอบตัวนี้ขอบ 18 นะคะ ตัวดอกยางเต็มๆเลย เหมือนกันทั้ง 4 ล้อนะคะ ฟิล์มตัวนี้ก็ติดมาจากศูนย์จะเป็นฟิล์มลามิน่านะคะ ติดมาจากศูนย์เลยกันความร้อนได้ดีมากเลย กุญแจของเราก็มีให้2พวงนะคะ ของโตต้าที่จะติดมาจากตัวลูกค้าเลย อันนี้ได้รถบ้านนะคะ อุ้ยหน้าสวยมาก ก็คือสภาพเหมือนป้ายแดงทุกอย่างนะคะน็อตไม่มีขยับห้องเครื่องสะอาดนะคะ ดูได้เลยน็อตไม่มีขยับแน่นอน ฝากระโปรงเนียนๆเลย ฝากระโปรงไม่มีแกะแน่นอน หารถสวยๆสภาพป้ายแดงไปใช้สักคันหนึ่งนะคะ ใช้ได้นานๆเลยนะคะ ตัวนี้ กระโปรงประตูเดิม ดูได้เลยดูได้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันก่อนนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกได้นะคะ โดยดูจากรีวิวของเราได้เลยนะคะรถตามปกตรงปกทุกอย่างนะคะไฟแนนซ์มีจัดบริการไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ หรือจะซื้อสดคันนี้ไม่เก็บ VAT นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ สนใจรายละเอียด search ที่ 11 12 หรือติดต่อเบอร์นิดข้างล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้ราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,198,000 รถสวยสภาพป้ายแดง ดอกเบี้ยถูกติดต่อนิดได้เลยนะคะ หรือ 11 12 เราจบการรายงานเพียงแค่นี้เนาะพอดีรถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอบคุณค่ะ